สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันอังคารช่วงสัปดาห์ที่ 1 และ 2 ของทุกเดือนนะคะ กับช่วงเวลาดีๆเช่นนี้เกี่ยวกับสาระสุขภาพนะคะ ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ต้องติดตามว่าเรามีข่าวดีๆอะไรมาฝากกันบ้างนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณสิมาพรแย้มหลังทรัพย์นะคะ จากกลุ่มงานอะไรคะ
กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ว่าวันนี้คุณสิมาพรมีเรื่องราวหรือว่าสาระอะไรดีๆมาฝากกันแต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ เรามาฟังกำหนดการปฏิบัติราชการของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันด้วยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนายนิวัฒน์รุ่งสาครค่ะ เวลา 8 นาฬิกานะคะ เป็นประธานพิธีพุทธาภิเษกเข็มที่ระลึก ตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อมอบในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2566 นะคะณพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะลำดับถัดไปค่ะนายประทีปการมิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 7 นาฬิกาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะภายใต้กิจกรรมผู้ว่าพาทำบุญประจำปีงบประมาณ 2567 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาณวัดราชโดอำเภอผักไห่ค่ะ ถัดไปเวลา 8:45 นาทีร่วมพิธีพุทธาภิเษกเข็มที่ระลึกตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์วัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะนายกกชัยฉายรัศมีกุลนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 8 นาฬิกาศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 66 ประจำปี 2566 ถึง 2567 ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเขตดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะ ลำดับถัดไปค่ะนายไพรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9 นาฬิการ่วมการประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแม่น้ำเจ้าพระยา 9 จังหวัดนะคะณห้องประชุมสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร 13 นาฬิกาหารือข้อราชการร่วมกับคณะชุดตรวจกิจการทบสายงานสัสดีนะคะณห้องปฏิบัติราชการค่ะ สุดท้ายนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายธีรศักดิ์โฉมสิริ 7:30 นาทีนะคะ ร่วมกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะภายใต้กิจกรรมผู้ว่าพาทำบุญประจำปี 2567 ณ วัดปากคลองตำบลหัวไผ่อำเภอมหาราชค่ะและสุดท้ายค่ะ 7:45 นาทีร่วมพิธีพุทธาภิเษกเข็มที่ระลึกตาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์วัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตารางการปฏิบัติราชการของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคมนี้เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเพื่อให้ เยาวชนนะคะที่สนใจได้ไปติดตามรับชมกิจกรรมหรือว่าหากสนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้วันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากคะ
ค่ะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะมีการจัดกิจกรรมยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกซึ่งปีนี้นะ
ค่ะ
คะกำหนดจัดในวันที่ 15 ถึง 24 ธันวาคม
15 ค่ะ
2566 นี้นะคะซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะให้จัดกิจกรรมการประกวด The Best to be Number One Teen Dancer Sign
อืมค่ะ
2023 นะคะของเราในปีนี้โดยจัดในวันที่วันศุกร์ที่
ค่ะ
15 ธันวาคม
อ้าวอีกไม่กี่วันนี้จะถึงแล้ววันศุกร์นี้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
จัดบริเวณไหนคะ
จัดบริเวณเวทีกลางค่ะอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ
อยู่ใกล้ๆงานกาชาดนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องไปติดตามว่าในเวทีกลางวันที่15วันพิธีเปิดนั่นเองนะคะจะมีกิจกรรมในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารจังหวัดนะคะให้ดำเนินกิจกรรมในส่วนของ
โอ้ใช่แล้วค่ะ
To be number one ที่คุณสิมาพรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะขอชื่องานอีกทีค่ะงานอะไรนะคะ
เป็นกิจกรรมการประกวด The Best to be Number One Teen Dancer Sign 2023 ค่ะ
เดี๋ยวเล่าหน่อยค่ะว่าในกิจกรรมวันที่15นี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะโดยกำหนดการของเรานะคะในช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีนะคะจะเป็นกิจกรรมการลงทะเบียนนะคะแล้วก็เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นกิจกรรมการเปิดเวทีนะคะโดยเราจะมีการเริ่มการประกวดนะคะของเราจะมีแบ่งเป็น2รุ่น
อ๋อ
มีรุ่น Pre-Teen แล้วก็รุ่น
ค่ะ
Teen Age
ค่ะ พีทีอายุเท่าไหร่คะ
โดย Pre-Teen เราจำกัดอายุไม่เกิน 14 ปีบริบูรณ์ค่ะนับถึงวันที่ 15 ธันวาคม
เท่าไหร่ถึง14คะ
จะอายุเท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะ
อ๋
เด็กเยาวชน
อจะเท่าไหร่ก็ได้รวมกลุ่มกันมาแต่ไม่ให้เกิน14ปีจะเป็นในรุ่นของพีทีน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอีกรุ่นหนึ่งล่ะคะ
รุ่น Teen Age นะคะจะเป็นอายุไม่เกิน 22 ปีบริบูรณ์เหมือนกันค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีจำกัดมี2รุ่นนะเพราะฉะนั้นนะใครที่สนใจตอนนี้ยังสมัครได้อยู่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้สามารถติดต่อกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสามารถสมัครได้อยู่นะคะ
ยังสมัครได้อยู่ยังมีเวลาให้สมัครได้อยู่นะคะแต่ส่วนท่านใดที่สมัครแล้วนะคะหรือว่ายังไม่พร้อมที่สมัครก็ไปดูก่อนไปดูพี่ๆไปดูเพื่อนๆก่อนเพื่อที่จะได้เตรียมตัวในปีหน้าว่าเราจะต้องทำยัง่ไงบ้างเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยกิจกรรมว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ่า อ่าใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโดยในกิจกรรมก็จะมีการที่เด็กและเยาวชนนะคะได้แสดงศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ
โดยทีมหนึ่งนะคะจะประมาณ 12-20 คนต่อทีมนะคะได้มาเต้นแสดงศักยภาพโดยเราจะมีคณะกรรมการแล้วก็จะมีเกณฑ์การประกวดด้วยนะคะว่าจะต้องมีข้อแรกคือความพร้อมเพรียงเลยโดยจะต้องมีการเต้นพร้อมเพรียงกัน
ค่ะ
บนเวทีแล้วก็ มีในเรื่องของการแต่งกาย มีเรื่องของการที่ใช้ท่าทางประกอบการเต้นเนี่ยที่เป็นการส่งเสริมต่อสุขภาพด้วย
อ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กและเยาวชนนะคะห่างไกลจากยาเสพติดได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย
ืม ค่ะ แสดงว่ากิจกรรมนี้นะคะให้ความสนุกความบันเทิงไม่พอยังส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยเหมือนเป็นการที่เราได้ไปออกกำลังกายร่วมกันด้วยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆนะคะหรือว่าบุตรหลานของท่านอาจจะไปเซอร์ไพรส์บนเวทีก็ได้
โอ้ใช่เลยค่ะ
อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะช่วงนี้บุตรหลานทำไมไม่อยู่นะชอบนัดเพื่อนตลอดเลยนัดไปซ้อมอะไรอาจจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ผู้ปกครองทางบ้านอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามนะคะจะมีในคืนวันที่ 15 ธันวาคมก็คือวันศุกร์นี้แล้วนะคะที่บริเวณเวทีกลางที่ติดกับงานกาชาดนั่นเองนะคะงานจะเริ่มตั้งแต่
วันศุกร์นี้แล้ว ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ค่ะ
19:30 น.มีตอนนี้มีสมัครเข้ามากันเยอะหรือยังคะ
ตอนนี้ก็มีสมัครเข้ามากันหลายทีมแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าวันจริงต้องไปดูกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีเรื่องถ้วยรางวัลแล้วก็มีทุนการศึกษาให้กับทีมที่ชนะการประกวดด้วยนะคะ โดยเรามีทั้งหมดนะคะรางวัลทุนการศึกษา 8,000 บาทสำหรับทีมที่รางวัลที่ 1 แล้วก็รางวัลทุนการศึกษารางวัล 5,000 บาทสำหรับทีมที่ได้ที่ 2 แล้วก็ที่3เนี่ยเรามีทุนการศึกษาให้จำนวน
อืม
3,000 บาทค่ะ พร้อมกับถ้วยรางวัลด้วยนะคะ
อ๋อแสดงว่า ผู้ที่ได้รับเข้าคัดเลือกก็จะมีการไปชิงถ้วยรางวัลกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้รับเงินทุนการศึกษาไม่พอยังมีถ้วยเกียรติยศด้วยนะคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
อันทรงเกียรติมากๆเลยค่ะ
สมเกียรติมากๆเลยค่ะ
ถือว่าเป็นเวทีที่สมาชิกชมรม To Be Number One เฝ้ารอเลยก็ว่าได้เป็นเวทีอันทรงเกียรติมากๆเลย1
โอ้ ใช่เลยค่ะ
ปีมี1 ครั้ง
มีหนึ่งครั้งค่ะ ใช่
ในส่วนของเด็กๆหรือเยาวชนที่สนใจปีนี้ไม่ทันละไม่ทันไปสมัครไม่ทันเอ๊ะเราจะทำยังไงเราอยากจะไปแบบนี้แบบเพื่อนๆนะคะเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะมีการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมของปีถัดไปได้ค่ะ หรือว่าเราจะมีกิจกรรมอีกงานหนึ่งของทางจังหวัดของเราก็คือ
ค่ะ
โดยมีแม่งานเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเราเรียกว่าอบจนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับศูนย์ยาเสพติดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรม การรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกวันที่ 26 มิถุนาค่ะ ถ้าเกิดสนใจวันนั้นจะเป็นวันที่เด็กๆเยาวชนสามารถแสดงศักยภาพได้อีกหนึ่งวันของจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่า1 ปีมี2 ครั้งที่สมาชิกชมรม
ใช่
To Be Number One ทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการมาโชว์แบบนี้ได้มีการแข่งขันมาล่ารางวัลนะคะงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลกก็คือวันที่
ใช่ค่ะ
ทุกๆวันที่ 26
มิถุนายนค่ะของทุกปี
มิถุนายนนั่นเอง เวทีที่2ก็คือเวทีงานยอยศยิ่งฟ้าที่ยามรดกโลกนะคะสิ้นปี 1 ปีมี2
ใช่แล้วค่ะ
ครั้ง2 งานแบบนี้ที่เป็นงานที่เหล่าชมรม To Be Number One น้องๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ย2 ปี2ช่วงเนี้ยจะต้องมาร่วมการแสดงศักยภาพทีนี้อันนี้สอบถามนิดนึงค่ะเราจะไปเป็นสมาชิกในชมรม
ใช่
To Be Number One ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะเด็กและเยาวชนนะคะจะเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One นะคะของทางโรงเรียนที่ตัวเองสังกัดอยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีการฝึกซ้อมมีชมรมเพื่อนใจ To be number one นะคะในสถานศึกษานะคะ
ค่ะ
โดยเป็นกิจกรรมที่เด็กและเยาวชนนะคะมาให้คำปรึกษากันเพื่อที่จะห่างไกลจากยาเสพติดมาร่วมทำกิจกรรมกันเช่นไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเล่นดนตรีหรือแม้กระทั่งเต้น dancercise ออกกำลังกายค่ะเพื่อที่จะได้ หากิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อเป็นการ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะขององค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่เป็นองค์ประธานโครงการที่อยากให้เด็กและเยาวชนนะคะ ห่างไกลจากยาเสพติด
แสดงว่าเยาวชนทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่
เป็นสมาชิก To be number one เป็นโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
To be number one เป็น ใช่ค่ะอายุ6ถึง24 ปีค่ะ
อ๋อคือเป็นอยู่แล้วนะคะในช่วงอายุ6ถึง24 ปีเนี่ยคือไม่ว่าจะ ศึกษาอยู่ในสถาบันใดก็คือคุณน่ะ
ใช่ค่ะ
น้องๆอ่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ค่ะ
เป็นโดยอัตโนมัติ
ใช่
เพราะฉะนั้นแสดงว่าในทุกๆโรงเรียนของจังหวัดก็จะมีในส่วนของ
ชมรม To be number one ใช่ค่ะในสถานศึกษา
ชมรมนี้ อยู่แล้วใช่ไหมคะแสดงว่าคุณเข้าไปสอบถามคุณครูได้เลย
ได้เลยค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดยังไขข้อข้องใจหรือว่าข้อคำถามอะไรยังไม่ละเอียดสามารถติดต่อได้ที่ไหนอีกคะ
ค่ะอีกช่องทางนะคะก็จะเป็นช่องทางของทางติดต่อทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดได้เลยค่ะแล้วเราก็มี Facebook นะคะของ To be Number One จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ติดตามกันด้วยค่ะ
แสดงว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรเกี่ยวกับ To be number one ให้เยาวชนได้ติดตามกันนะคะสำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีไหมคะอยากผู้ใหญ่ก็สนใจเห็นน้องๆทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้อยากจะร่วมกิจกรรมบ้างในส่วนของผู้ใหญ่คือทำยังไงคะจะได้เข้าไปอยู่ในชมรมหรือว่าไปเป็นสมาชิกในชมรม
อ่า
To be number one แบบนี้ได้
มีค่ะของผู้ใหญ่ก็จะเป็นชมรม To be Number One ของเรามีในสถานประกอบการด้วยค่ะ
อ๋อ
โดยสามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่แรงงานจังหวัดหรือสวัสดิการและสวัสดิการของจังหวัดนะคะเพื่อที่จะติดต่อมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมาร่วมในการประกวด ชมรม To be Number One ในสถานประกอบการค่ะโดยเราจะมีการประกวดในระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศด้วย
แสดงว่า หน่วยงานของท่านอยากหรือว่าสนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชมรม To be number one ก็สามารถสมัครเข้ามาได้
สมัครเข้ามาได้ค่ะ
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดค่ะ
แต่เพียงว่าในชมรมเนี่ยจะจำกัดช่วงอายุเป็นแต่ละรุ่นไป
ใช่ค่ะ
คือ ว่าง่ายๆรุ่นของเด็กก็จะเป็นอีกในส่วนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็จะมีกิจกรรมอีกส่วนหนึ่ง ในวัยผู้ใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมอีกส่วนหนึ่ง
ใช่
ก็จะต่างกันนะคะทีนี้นิดนึงค่ะเราย้อนกลับมาว่า1ปีในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีกิจกรรมใหญ่ๆที่ให้เยาวชนได้มาแสดงความสามารถแสดงศักยภาพนะคะ2งานด้วยกันงานแรกนะคะในวันที่อะไรนะคะ
งานแรกของเรานะคะจะเป็นในวันศุกร์ที่ 15 นี้นะคะเป็น
ค่ะ
The Best to be Number One Teen Dancercise นะคะ 2023 นะคะเป็นการประกวดพาเด็กและเยาวชนนะคะให้แสดงศักยภาพมีรุ่น
ค่ะ
PT และรุ่น Teen Age ค่ะและ 2 นะคะจะเป็นในเรื่องของวันที่ 26 มิถุนายนนะคะจะเป็นในเรื่องของ วันรณรงค์การป้องกันยาเสพติดโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ อีกงานหนึ่งวันยาเสพติดโลก ในวันงานยาเสพติดโลกเป็นกิจกรรมการประกวดแบบเช่นเดียวกันแบบนี้ไหมคะ
การประกวดในวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ จะแบ่งเป็น3 section นะคะ ก็คือ section ที่ 1 จะเป็นในเรื่องของการประกวดเยาวชนเก่งและดี To be number one ค่ะ เป็นไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง
ค่ะ
เต้น โดยที่เราจะคัดเลือกตัวแทนเป็นตัวแทนของระดับจังหวัดด้วยนะคะ เพื่อไปประกวดระดับภาค
ค่ะ
แล้วก็ประกวดระดับประเทศต่อไป section ที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการประกวด Dancer Side ค่ะ เราก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่น มีรุ่น junior รุ่น teenage แล้วก็รุ่น junior รุ่น pre-teenage และรุ่น teenage ค่ะ แล้วก็ใน section ที่ 3 จะเป็นการประกวดชมรมค่ะ ชมรม To be number one ในสถานประกอบการ ในสถานศึกษา แล้วก็ในชุมชนค่ะ หากสนใจติดต่อกันได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะยังมีเวลาเวทีวันศุกร์นี้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฟอร์มทีมกันใหม่ไปรอเวทีหน้าปีหน้าวันที่ 26 มิถุนายนนะคะวันต่อต้านยาเสพติดโลกเวทีนั้นเป็นเวทีที่คัดเลือก
ใช่ค่ะ
เหล่าเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกต่างๆสามารถไปประกวดในระดับสุดท้ายคือระดับประเทศ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โหถือว่าเป็นเวทีอันทรงเกียรติมากๆเลยนะคะใครๆก็อยากจะไปร่วมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเวทีระดับประเทศเนี่ยเราจะได้เข้าเฝ้า ใช่ไหมคะเดี๋ยวบอกน้องๆนิดนึง
ใช่ค่ะเวทีระดับประเทศของเรานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรา
ค่ะ
มีตัวแทนตอนนั้นเป็นโรงเรียนประชาศึกษานะคะ ได้ผ่านเข้าไปถึงระดับประเทศ
อ๋อ
แล้วก็ได้รับถ้วยพระราชทานนะคะ
ค่ะ
จากองค์ทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ
อ๋อ
องค์ประธานโครงการของเราในวันนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะเป็นเกียรติแต่
โหเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
โรงเรียนไม่พอเป็นเกียรติแก่ ครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเยาวชนที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆนะคะที่เป็นเยาวชนในช่วงอายุ
ใช่ค่ะ อายุระหว่าง 6 ถึง 24 ปีค่ะ
สนใจนะคะที่จะร่วมกิจกรรมแบบนี้กิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดด้วยนะคะก็ไปศึกษาดูเนาะลองไปสอบถามคุณครูที่โรงเรียนนะคะว่ากิจกรรมแบบนี้เราอยากจะไปทำเราอยากจะไปร่วมมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ร่วมบ้างบางคนอาจจะไม่ถนัดร้องก็อาจจะไปถนัดเต้น
อ่าใช่ค่ะ
บางคนไม่ถนัดเต้นก็อาจจะไปร้องก็ได้หรือว่าจะมีการออกกำลังกายชนิดอื่นๆที่เป็นสอดคล้องกับกิจกรรมก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ไปสอบถามได้หากทางโรงเรียนมีข้อมูลยังไม่เพียงพอนะคะหรือว่ามีข้อคำถามอื่นๆที่ยังไม่สามารถตอบน้องๆได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่
ใช่ค่ะ ค่ะเรามีทั้งหมด 3 ช่องทางหลักๆนะคะช่องทางที่
ค่ะ
1 ก็คือทางด้าน Facebook ของ To be Number One จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์ติดตามกันได้เลยนะคะในนั้นเราจะมีการแจ้งข่าวสารตลอดเวลาเรามีกิจกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ
ช่องทางที่ 2 คือติดต่อที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติด และช่องทางที่ 3 นะคะ จะเป็นในเรื่องของ ติดต่อที่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหรือโรงพยาบาลนะคะในอำเภอนั้นๆนะคะแล้วก็สถานประกอบการต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้ช่องทางในการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก To be Number One ของเรากันได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลสามารถเป็นสมาชิกกับเราได้นะคะก็โดยที่น้องได้บอกไปนะคะสามารถติดต่อมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้นะคะมาสอบถามว่าในสถานประกอบการเนี่ยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ค่ะ
To Be Number One ต้องทำยังไงบ้างก็สามารถสอบถามได้นะคะมีกิจกรรมดีๆนะคะให้ทุกช่วงกลุ่มวัยได้เข้ามาร่วมกันนะคะ มี แบบว่าแจ้งนิดนึงก่อนได้ไหมคะว่าทีมที่จะมาร่วมประกวดกับเราในวันศุกร์นี้
ค่ะ
เกริ่นนิดนึงได้ไหมคะมาจากที่ไหนกันบ้าง
โอ้มีมาจากหลายทีมเลยค่ะมีทั้งทีมอิสระแล้วก็ทีมจากทางหลายโรงเรียนด้วย
ทีมอิสระนี่หมายถึงยังไงคะ
หมายถึงว่าเด็กๆและเยาวชนในจังหวัดอะค่ะรวมกลุ่มกันเองค่ะโดยที่
อ๋ออยู่ต่างโรงเรียน
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ซ้อมกันมาแล้วก็เอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยงานนี้เป็นงานสำคัญเป็นงานทรงเกียรติมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองมาสมัครร่วมกันดีกว่าเพื่อจะได้แข่งขันร่วมกัน
ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรแต่ถือว่าเรามาหาประสบการณ์เรามาได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆเกิดเราเจอเพื่อนใหม่เดี๋ยวเราไปรวมกลุ่มกันใหม่มาปีหน้าอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โหใช่เลยค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะคะที่ให้เยาวชนได้มาโชว์ศักยภาพนะคะแสดงว่า วันศุกร์นี้เราจะเจอ น้องๆมาจากแต่ละโรงเรียนหลายๆโรงเรียนแบบว่า มาโชว์ศักยภาพการถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ของเยาวชนของจังหวัดมาก
ใช่ค่ะ อ่า อ่า มี เซอร์ไพรส์อีกนะคะ
เอามีอีกค่ะ
เราจะมีตัวแทนนะคะที่เป็น To be number one idol ระดับประเทศของเรานะคะที่ได้ตามเสด็จองค์ทูลกระหม่อมหญิงไปแสดงคอนเสิร์ตแต่ละโรงเรียนด้วยนะคะอยากรู้ว่าเป็นใครใช่ไหมคะติดตามกันวันจริงได้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อมี To Be Number One Idol มาโชว์ด้วย
ใช่เป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราได้เข้ารอบถึงระดับประเทศด้วยค่ะ เป็นตัว To be number one idol รุ่นที่11
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาอยู่ชิดติดขอบเวทีนะคะมาจับจองไว้เลยนะคะที่นั่งอาจจะแน่นมากๆนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับกันเยอะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับก็รอเวทีนี้เหมือนกันที่จะมาชมการแสดงชมศักยภาพของน้องๆเยาวชนของเรานั่นเองนะคะโอ้แสดงว่ามีหลายทีมประมาณกี่ทีมนะคะตอนนี้
เบื้องต้นตอนนี้นะคะก็ประมาณ14ทีมแล้วค่ะ
14 ทีมไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะโอ้โห 14 ทีมทั้งจังหวัดนะถือว่าเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆที่อยู่ต่างโรงเรียนกันมีเพื่อนอยู่ต่างโรงเรียนไม่ต้องกังวลเรามารวมกันก็มาสมัครได้
ไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ ใช่
รอบวันศุกร์นี้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อนเรามาปีหน้า
ใช่
ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเป็นกิจกรรมที่ดี เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างน้องๆต่างโรงเรียนด้วยนะคะเพื่อให้มาร่วมกิจกรรมดีๆเหล่านี้สอบถามนิดนึงค่ะการที่ว่าเราจะทำกิจกรรมซ้อมอะไรกันมาอย่างนี้แสดงว่าจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเราก็จะมีพี่ๆของทาง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ
ค่ะ
โรงพยาบาลแล้วก็คุณครูในสถานศึกษาค่ะ
ค่ะ
ที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำการให้กำลังใจค่ะคอยที่จะฝึกซ้อมเด็กๆในทีมค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณสิมาพรบอกอีกทีนึงค่ะว่างานวันศุกร์นี้จัดที่ไหนเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะอเจ้าทั้งหลายนะคะในช่วงเทศกาลในช่วงงานนะคะอยุธยายอยศยิ่งฟ้ามรดกโลกของเรานะคะขอเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมการประกวด The Best to be Number One Teen Dancer Sci 2023 นะคะในวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมของเรานี้นะคะณเวทีกลางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะโดยงานของเราเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะคะแล้วเราจะมีการเปิดเวทีในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะคะการแสดง เต้นแดนซ์ไซน์ต่างๆนะคะของบุตรหลานของท่านนะคะหรือว่าของเพื่อนๆของน้องๆนะคะก็ไปติดตามให้กำลังใจและรับชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจบลงนะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะคะแจ้งปิดการจราจรชั่วคราวและจัดจุดจอดรถในวันที่
ใช่ค่ะ
13 ธันวาคมบริเวณทางเข้าพิธีบวงสรวงบูรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนำคณะนางรำถวายพระเจ้าอู่ทองจำนวน 1,700 คนเข้าประจำจุดนะคะตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จงานนะคะโดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยากำหนดจัดพิธีบวงสรวงบูรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยาและพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะประกอบด้วยเวลา 7:09 น.พิธีสักการะศาลหลักเมืองณบริเวณศาลหลักเมือง เวลา 7:39 น.พิธีสักการะอยุธยามหาปราสาทณอยุธยามหาปราสาทและเวลา 8:19 น.พิธีบวงสรวงบูรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยาณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทองนะคะและเวลา 9:29 น.พิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะจึงขอเชิญชวนข้าราชการและประชาชนนะคะร่วมพิธีบวงสรวงโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะและความเป็นสิริมงคลก่อนการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกในระหว่างวันที่ 15 และ 24 ธันวาคม 2566 นี้นะคะโดยสามารถนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไปจอดยังจุดที่จัดบริเวณ ยังจุดที่จัดบริการไว้มี 6 จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกนะคะศาลากลางหลังเก่า 200 คันค่ะ จุดที่ 2 ลานจอดรถวิหารพระมงคลบพิตร300 คันนะคะ และจุดที่ 3 ลานจอดรถตลาดกรุงศรี200 คัน จุดที่ 4 ลานจอดรถปางช้าง 100 คันนะคะ จุดที่ 5 จุดจอดรถซอยข้างศาลจังหวัด 100 คัน และจุดสุดท้ายนะคะ วัดธรรมิกราช 100 คันนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงเวลาดีๆเกี่ยวกับสาระสุขภาพนะคะ หรือกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้จบลงแล้วนะคะ และติดตามกันใหม่ได้ในสัปดาห์ที่ 1 และ 2 ของทุกเดือนนะคะ ในส่วนของช่วงเวลาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ วันศุกร์นี้อย่าลืมไปรับชมกันนะคะ เวทีโชว์ศักยภาพของน้องๆ To Be Number One นะคะ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่งานยอยนยิ่งฟ้าที่ยามรดกโลกในวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมนะคะ บริเวณเวทีกลางเริ่มงานตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะ
ลงทะเบียนเวลา 16 นาฬิกาค่ะเริ่มงานเวลา
ค่ะ
19 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ไปจับจองที่นั่งกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในต้นเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ